สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูผลงานของแมงดาที่เราได้เลี้ยงไว้นะครับ นี่นะครับ โตแล้วนะครับ ลอกคราบครบทุกจุดแล้วนะครับ เราเข้าไปดูในกระชังนะครับ โอ้ย มองไม่เห็นเลยครับ นี่นะครับ มันหลบอยู่ข้างในนะครับ เลยมองไม่เห็น แต่ก็เลยจับออกมาได้เมื่อกี้ตัวหนึ่งนะครับ ก็โตแล้วนะครับ สำหรับแมงดาที่ได้เลี้ยงไว้ จากที่ปล่อยไปหลายหลายรังนะครับ เลี้ยงไว้หลายรัง ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าตัวครับ <laughs> พอดีไม่ค่อยมีเวลามาดูแลมันนะครับ จะต้องออกตลาดนัดด้วยนะครับ ก็เลยเหลือหน่อยเดียวนะครับ มันกินกันเองนะครับ ตอนนี้ลูกออดก็ไม่ค่อยจะมีด้วยครับ ผมก็เลยเลี้ยงเป็นให้อาหารเป็นลูกกุ้งนะครับ ให้เป็นกุ้ง อันนี้ก็เนี่ยครับ ผมเอาเหลือตัวหนึ่ง อันนี้ตัวเล็กนะครับ หรือตัวสุดท้ายตัวนี้ลอกคราบไปหมดแล้ว ผมก็เลยแยกออกมา ไม่ให้มันไปอยู่กับตัวอื่น เดี๋ยวมันจะกัดกินกันนะครับ ตัวใหญ่มันจะกินกัน นี่ผมแยกออกมาแล้วนะครับ ก็ตัวเดียวไหนเนาะ หายไปไหนแล้วเมื่อกี้ อ่ะ นู่นนี่ นี่ นี่ นี่น่าจะลอกคราบครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้เหลือตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้น่าจะลอกคราบครั้งที่ 5 นะครับ รอบนี้ ก็จะเป็นการจบพิธีการเลี้ยงแมงดา <laughs> แมงดานาครับ ส่วนตัวใหญ่ก็อยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับ เพราะผมแยกออกมาสองกระชังนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัวใหญ่ โดยประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ เพราะว่าลอกคราบออกหมดแล้วตัวนี้ โอเคครับ